อีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่เรียกว่าสร้างสีสันไม่แพ้กันนะคะ กับสีสันขบวนแห่และพิธีเปิด งานวัฒนธรรมและของดีนาหม่อมค่ะ พร้อมกับยกขบวนสินค้าและผลิตภัณฑ์มาจำหน่าย เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดและสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนค่ะ นายอำนวยพินสุวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวัฒนธรรมและของดีนาหม่อมประจำปี 2567 ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 3 สิงหาคม 2567 นะคะ ณ บริเวณสนามกีฬาหน้าที่ว่าการอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลา พร้อมกับยกขบวนสินค้าดี ผลิตภัณฑ์เด่นของแต่ละตำบลมาจัดแสดงและจำหน่าย เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาด และสร้างรายได้ให้กับชุมชนค่ะ โดยมีนายจรินศักดิ์ทรงสุวรรณ นายอำเภอนาหม่อม นางสุนิสารามแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดสงขลา พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและพี่น้องประชาชนเข้าร่วมกันเป็นจำนวนมากค่ะ โดยก่อนพิธีเปิดนะคะ ก็ได้มีขบวนแห่อัตลักษณ์ประจำถิ่น 4 ขบวนของตำบลนาหม่อม ตำบลพิจิตร ตำบลทุ่งขมิ้น และตำบลคลองหลัง และนำเอาวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น รวมถึงอาหาร ผลไม้ และพืชผลทางการเกษตรขึ้นชื่อนะคะ มาถ่ายทอดเรื่องราว และสะท้อนให้เห็นถึงการอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขของคนในพื้นที่ค่ะ ซึ่งมีส่วนราชการประชาชนและเยาวชนในพื้นที่นะคะ ร่วมเดินในขบวนเพื่อเข้าสู่บริเวณพิธีอย่างสวยงามค่ะ ทางด้านนายอำเภอนาหม่อมนะคะ ก็กล่าวว่าการจัดงานในครั้งนี้ก็เพื่อแสดงออกถึงการสืบสานประเพณีวัฒนธรรม วิถีชีวิตของชุมชน ผลิตภัณฑ์ชุมชน และรวมไปถึงผลผลิตทางการเกษตร ซึ่งเป็นของดีของชาวนาหม่อมค่ะ อีกทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์ เสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของอำเภอนาหม่อมนะคะ ที่เป็นเมืองน่าอยู่ ผู้คนน่ารัก มีวิถีชีวิตชุมชนแบบพอเพียง และรวมไปถึงเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย รวมทั้งเป็นการสร้างอาชีพ เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นค่ะ